ยาตุมนะ
พนมมือหลับตาจ้ะ
หันมือหลับตา แต่ มือ เวสอหุสอเวสอมึงบอกไปแล้วไงสัตว์ออกไม่ออกมึงบอกกับกูต้องไปแล้วไงเฮ้ยผี
เติมเมื่อวานนี้เอง
ฮะ
ก็เติมเมื่อวานนี้
เติมเมื่อวานเอาไฟเอาไฟเทียนมาสี่เล่มฮะ
ออกไปเลย
มึง มึงต้องโดน รู้ไหมผี มึงทำแบบนี้ไม่ได้ฮะ เข้าใจป่ะอีหอกหัก มึงต้องออกไป รู้ไหม เข้าใจไหม อีฮา
ทำไมมันดีคนเดียวอะอาจารย์
มึงไม่ดีเดียวเฮ้ยอะไรสัตว์เดี๋ยวมึงเจอไอ้ผีที่อื่นไม่รู้ที่นี่กูเฟี้ยวสุดไอ้สัตว์นะจับเปิดเถิงมาเอ้ยจับเลยไอ้มารับงาขึ้นมา
นั่งเลย
เฮ้ยโอ้มึงไม่เอาเปิดเอ้ยมึงเอ้ย
แล้ว
กลัวอะไรมึงกลัวอะไรกลัวอะไร โอ้ยผ้าผ้า
พอแล้ว
ตอนนี้ใครอีนัทเหรอ
มามา มาจากไหนมึงเอาผ้าปิดหน่อยไอ้ใครก็ได้ไอ้ไอ้ป้อมเอาผ้ามาเลยผ้าปิดหน่อย
ไปเมื่อวานตลาดไม่ได้เติมทันทีเลย
โอ้ยทันทีทันที
เป็นใครอ่ะเมื่อวาน
เอ้ย
แล้วไปปิดแล้ว
มึงกลัวอะไรล่ะมึงไปตอนนี้กูเผามึงทิ้งแล้วไอ้ห่า ออกไป
วันนี้มันจะจบของทุกคนเลยใช่ไหม
เอ้ย ไป ยอมออกไปเลย เฮ้ย มึงจะมาอีกนะไอ้กูเผาอย่างเงี้ย
ไม่มาแล้ว
ไป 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 มันเติมมาคนเดิมเหรอมั้ง ไป ไปสุดไป ออกไป อีห่า ออกไปซะไอ้ผี
เออมันไปทำที่ไหนเนี่ย
ไป แถบปาจินเหรอแหละใกล้ๆ
สระบุรีเมื่อวานนี้
อ๋อสระบุรีเหรอโอ้ไปสระบุรี
โอเคโอเค
ต่อเลยจบแล้ววันนี้จบ
จบเลยแน่นะไอสัตว์เมื่อวานว่าจบแล้วมึงก็ตอแหล สระบุรีแล้วไอ้เหี้ยไป ของเราใกล้นครยกสระบุรีอ่ะ ใกล้กัน
นัดไงนัด
สระบุรีมัน
อีนัทโอเคจบเข้าใจใช่เลยจบ
ไป
อ๋อใช่เลยเข้าใจโอเคจบ
โอเคเข้าใจเลยมึงเจออาจารย์กูแล้วมึงจะรู้ว่าอาจารย์กูเก่ง
อืม
เก่งมากเลยอ่ะ
จ้าอาจารย์กูเก่งอยู่แล้ว
อืม
ยอมแล้ว
รอยัง
ยอมแน่นะ ไม่รู้จักอาจารย์กูซะแล้วมึงเมื่อวานกูนะมึง
อืม
บ้านหนูไม่เหลืออะไรเลยเหรออาจารย์
อืมเดี๋ยวหรอกเดี๋ยวก็มีใจคนหายก็โอเคอะไปอาบน้ำมนต์นะผมรันตีแล้ววันนี้ต้องใช้ไฟออกไปเผาแม่งเลยตัดออกไปจบ เอามาก็ทำไปเอออานะโม
เอาก่อนมา ใจเย็น
มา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 
เออใจเย็น
ขอบคุณพี่ทุกคนนะ
จ้าโชคดีจ้า
จ้า เอาไปหาอาจารย์ดุลไปต่อเนื่องเอามา
อาน้ำมนต์
เอามา
ค่อยลุกค่อยๆค่อยๆไป
โอเค ลูกนะ จ้าโชคดีนะธรรมดาอะไรผีไม่ชอบตอแหล
อ่า
วันนี้วันสุดท้ายนะอาจารย์ไม่มาแล้วเหนื่อย
อืม อืม อืม
ตังค์ก็ไม่มีแล้ว
ไปเถอะ
รักษาจะไม่มีเลยจะมา
ไม่เป็นไรคิดมาก
ตังค์
ของพวกนี้ นะมาเรา มันหายมันก็เติมกลับมาเราเข้าใจคนมันแค้น
อ่านี่เอาไปปักอธิษฐานต่อหน้าปู่ขอให้หายเลยนะจ๊ะ เอาเลยนั่นนเลย อาน้ำมนต์อาน้ำมนต์ไปด้วยจ้ะอ่าไปพรมในบ้าน ผมเนี่ยหรออ้าวว่าไงครับ เร็วคำเหรอ
ไม่มีตังค์ไม่ต้องทำ รอรอมีก่อนอ๋อเอามา เอามา พนมมือหลับตาถอยหลังไปนิดนึงถอยหลังถอยหลังไป
เร็วคำ
เออถอยหลังถอยหลังไปนิดนึงโอ้โหอีสัตว์อ่าพวกเรานะ
ยังเดินล่าเริงอยู่เลย
ลาหลับตาพนมมือ เวสะภูสะเวสะภูสะไปไปไปจับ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 ไปลากไป สักขะหาวุฒังสักขะหาวุฒังไว้สักขะหาวุฒังไว้สักขะหาวุฒังไว้ไว้สักขะหาวุฒังสักขะหาวุฒังสักขะหาวุฒังไว้สักขะหาวุฒังเวสวรรณวุฒังเวสวรรณวุฒังสักขะหาไว้สักขะหาวุฒังสักขะหาวุฒังไว้สักขะหาวุฒังสักขะหาวุฒังไว้สักขะหาวุฒังไว้สักขะหาวุฒังไว้โอ้ยโอ้ย เอาเอาเอาจับมาเอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยพักก่อนแม่ เฮ้ยนี่แม่ พักก่อนพักก่อนเออค่อยๆปล่อยนะ ใจเย็น
มายังไงอีกแล้ว
มายังไง ไอ้เหี้ยกูเห็นพอดีเลยใกล้มือกูก็ไฟฟ้าไว้ก่อนละไอ้สัตว์
ไม่ใช่นะหัวแทบแตก
มันใกล้
หัวแทบแตกโอ้โห
มันใกล้มือกูพอดีไงกูเลยเอื้อมไอ้เหี้ยกูก็จะจับหาหลักเกาะอยู่
ปวดหัว
โอ้ ยใจเย็น ไม่เป็นไรนะเอ
Welcome to Thailand you okay
อค่อยๆนะเอ อ
you okay โอเค
โอ้ตายแล้วตาย
โอ้ แบบนิมนต์นะโยม
โอ้ยสัตว์ไอ้กูว่าตับแตกแล้วมั้งไอ้เหี้ย
เป็นไง นี่ดึงมาจากข้างบนเลยนะเอาช่วยงานเนี่ย
นี่ดึงมาจากเขาเหลียงซานเลยเนี่ย เขาปฏิบัติธรรมอยู่ใกล้ๆเขาไกรลาดอะ ตีนเขาไกรลาดอยู่นี่ลงมาจากเขาไกรลาดเลยนะมึง รู้ป่ะ อืม
เออลงมาช่วย
โอ้ปล่อยก่อนโอ้โหนี่ไม่ใช่ไอ้ไอ้ไอ้ที่นี่ไม่ใช่ผีแล้วไอ้เหี้ยจุก ไอ้เหี้ย
ฮะ
ใช่ยักษ์เกี้ยวนาคสามหมื่นเกี้ยวนาคนะเกี้ยวนาคนะไม่ใช่ยักษ์ยักษ์เกี้ยวนาคอันนี้ไม่ใช่อันนี้สองหมื่น อันนี้สองหมื่นเออแม่ไอ้เหี้ยฉลาดจัดเกี้ยวนาคอยู่นู่น
เป็นไงบ้างเนี่ย
เออ
อ๋อ เวลคัม เจอ เจอข่าวเหลียงซานก็
เอออีซาดไปนะเขามาจากเขาไกรลาด อืม รู้ป่ะเขาเขาเขามาจากเขาไกรลาด เขาอยู่ตีนเขาเขานั่งจำศีลอยู่ตอนนี้เขาออกจากศีลแล้ว กูก็ไขว่คว้าหาความจริงอ้าวพักก่อน
บ่ายสามนะครับเจอกันนะครับ